สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับ Nuetae Channel ในเกม Chaos Zero Nightmare นะ ในคลิปนี้ครับ ผมจะมาเปิดกาชาตัวใหม่ครับ ที่เพิ่งเข้าตู้มาเลยเป็นตัว Limited ด้วยนะครับ น้อง Sereniel นะครับ ก็เป็นตัวธาตุแสงนะ สาย Hunter นะครับ ยิงเป้าเดี่ยวแรงมากๆเลย ตัวนี้เก่งมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาเปิด ซี สอง เลยละกันนะสำหรับน้อง Sereniel นะครับ เป็น Limited ด้วยนะครับ ก็จะวนมาทีนี้ต้องรอ Seasonal Rerun เลยทีเดียวนะ ก็ไม่รู้จะมาอีกเมื่อไหร่นะครับ ฉะนั้นใครที่ไหวนะครับ ซี สอง นะคุ้มค่ามากๆนะครับ เอาล่ะ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผม ลุยเลยครับ สิบ roll แรกฮะ มา น้อง Sereniel ต้องมาหา Nuetae Channel แบบไวๆแล้วแหละ หมายมั่นปั้นมือว่าจะเอา ซี สอง เลยนะครับ สิบ roll แรกครับ ยังไม่มาทุกคน เอาละต่อนะครับ roll ที่ ยี่สิบ ครับ ไปฮะ น่าจะยังไม่มานะ น้องเนียนะครับ เอาละเซเลน่าผมก็ยังไม่ ซี หก ด้วยนะ roll ที่ สามสิบ ครับ ลุยฮะ โอ้โห น่าจะยังไม่มาทุกคน เฮ้ย มาว่ะ เฮ้ย มาลุ้นกันครับ น้อง Sereniel อืม น้องเซเลน่ามาก่อน น้อง Sereniel จะมาเลยไหม ถ้าอย่างนี้
あなたを助けに来た守護天使、
น่าจะมาเลยนะ นี่ไง Sereniel
Sereniel です。
โอ้โห มาแล้วฮะทุกคน เอาละครับ ตัวแรกครับ สวยงามมากๆทุกคน สามสิบโลนะครับ Sereniel เอาละ ต่อเลยแล้วกันนะครับ ต่อไปจะเป็น ซี หนึ่ง แล้วนะครับสำหรับ Sereniel ครับ กดใหม่ครับ สิบ โล รอบที่สองครับ น้อง Sereniel ยังไม่มานะครับ ผลรวมโลที่ สี่สิบ นะตอนนี้ ต่อไปครับ ผลรวมโลที่ ห้าสิบ ครับ น้อง Sereniel ซี หนึ่ง ครับ มาเลยไหม ยังไม่มานะครับสำหรับ ซี หนึ่ง ต่อไปครับโลที่ หกสิบ ทุกคน หลุน ซี หนึ่ง แล้วนะครับตอนนี้ น่าจะยังนะ โลที่ เจ็ดสิบ ครับ มาเลยไหมน้อง Sereniel อือหือยังนะครับ น้องเลยนี่ครบไปแล้วน้องเนียก็ครบแล้วนะครับ ซี หก ต่อไปครับโลที่แปดสิบครับ ซี หนึ่ง ทุกคน ต้องมาแล้วไหมล่ะ อืมอาจจะยังนะ ต่อไปครับโลที่เก้าสิบนะครับลุ้น ซี หนึ่ง ครับต้องมาแล้วแหละ พิตตี้เลทแล้วนะฮะ มาได้ยัง ยังอีกเหรอโอ้โห อุ้ย
あ、さて出し遅れた。まあ次頑張りまーす。
หลุดเลทเหรอ โอ้โหมารีเบลครับ อ๋อเป็นสี่ดาวขอโทษ <laughs> ก็งงอยู่มันไม่ใช่แสงสีม่วง บ่ายโลที่ร้อยแล้วครับผม มาแล้วล่ะจุดนี้เบิ้ลเบิ้ลเลยได้ไหมจ๊ะ Sereniel เบิ้ลเบิ้ล ใครเอ่ยอุ้ย
ああ、もううちの出番かな。
Sereniel ครับ ไม่ใช่โอ้โหสายลักเหมือนกัน โอ้โหยูกิฮะ ยูกิ ซี หนึ่งครับ มีแถม Sereniel ไหม โลที่ร้อยนะตอนนี้ อือหือ Sereniel ล่ะ มีแถมไหม โอ้โห ออกเยอะมากครับ อือหือหลุดเลททุกคน เอาละครับสนุกแล้วตอนนี้ครับ น้อง Sereniel นะครับบนใหม่นะครับโลที่ร้อยสิบทุกคน รอบนี้การันตีแล้วครับขอให้มาไวๆนะ อาจจะยังนะตอนนี้ เอาละต่อนะครับโลที่ร้อยยี่สิบครับ ยังไม่มาครับ โลที่ร้อยสามสิบทุกคน ซี หนึ่ง ยังไม่มาครับ โลที่ร้อยสี่สิบครับ แหมเสียดายนะดันหลุดเลท โลที่ร้อยห้าสิบฮะ ยังไม่มาครับ โลที่ร้อยหกสิบต้องมาแล้วครับโอ้โหลึกมากทุกคนขอเบิ้ลๆเลยได้ไหมฮะ Sereniel โลที่หนึ่งร้อยหกสิบนะฮะ ซี หนึ่ง เนี่ยสัญลักษณ์มันเหมือนกันเนี่ยอ๋อมันต้องขึ้น Sereniel The Guardian นะครับ
あなたを助けに来た守護天使、セレニエルです。
มาแล้วครับ ซี หนึ่ง ครับ หนึ่งร้อยหกสิบโล เบิ้ลๆเลยได้ไหมอ่ะ โอ้โห ไม่แถมเลยอ่ะ ทุกคนครับ รอบต่อไป ซี สอง แล้วนะฮะ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับ ขอให้มาไวๆครับ น้อง Sereniel ครับ มาหา Nuetae Channel หน่อยนะจ๊ะ โลที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โลที่หนึ่งร้อยแปดสิบครับ น้อง Sereniel มาเหอะ มาเถอะจ้า ขอร้อง ยังนะฮะ สี่หก ไปแล้วครับเซเรน่า โลที่หนึ่งร้อยเก้าสิบทุกคน หนูต้องมาลูก โอ้โห ยังอีกเหรอ โลที่สองร้อยครับ โอ้โห ยังนะ ลึกมาก เอาละครับ ใจเต้นแล้วครับ โลที่สองร้อยสิบครับ ต้องมาละ ใกล้ pity rate มากๆแล้ว ยังอีกอะ ลึกมากเลยอะ โอ้โห ไป โลที่สองร้อยยี่สิบ หนูต้องมาลูก น้อง Sereniel ครับลูก น้องเป็นหนูแล้วลูก เพชรพี่จะหมดแล้วลูก
あなたを助けに来た守護天使、
เออ โอเค เรียบร้อยสี่สอง
セレニエルです。
โอ้โห สองร้อยยี่สิบโลใช่ไหม มาแล้วครับ เบิ้ลไหม เบิ้ลไหม ไม่มีเบิ้ลไปเลยเหรอ ไม่เบิ้ลเลยนะฮะ โอเค ไม่หลุดเลทก็โอเคแล้ว ได้เทเลซ่ามาด้วยครับ โอ้โห ทุกคนจบที่ สองร้อยยี่สิบ โลนะครับ ซี สอง ก็ถือว่า โอเคอยู่นะ ก็เอาไปว่าแบบถ้าตีแบบทั่วไปก็คือไม่หลุดเลทสามตัวติดอ่ะ สองร้อยยี่สิบ โล เนาะ อันนี้หลุดเลทมาได้ยูกินะครับ หนึ่งตัวก็ได้ Sereniel มาสามครับ ยูกิหนึ่งฮะทุกคน ถือว่า ใช้ได้อยู่นะ
คลิปนี้สนับสนุนโดย Yada Game Center ร้านเติมเกมราคาน่ารัก บริการรวดเร็ว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาล่ะทุกคนเพื่อความสุดของน้อง Sereniel นะครับ เรามาต่อกันที่ partner เลยนะ เพราะ partner จะช่วย boost damage ให้กับน้อง Sereniel ได้สูงสุดถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เอาล่ะทุกคนการันตีของ partner นะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบ roll ครับ ไม่มีหลุด rate นะ ขอให้มาไวๆนะครับ มาทุ่มสุดตัวไปเลยกับน้อง Sereniel มาครับ สิบ roll แรก ยังไม่ออกนะ ต่อนะครับ roll ที่ ยี่สิบ ครับ ยังไม่มานะ roll ที่ สามสิบ ฮะ โอ้โห ยังไม่มีทรงเลย roll ที่ สี่สิบ ทุกคน มาเลยได้ไหมจ๊ะ โอ้ยยังนะ โลที่ ห้าสิบ ครับ โอ้โห สงสัยโดนการันตีครับ โลที่ หกสิบ ทุกคน ต้องมาแล้วล่ะจุดนี้ เออ โอเค โอ้ย ถือว่าได้อยู่อะอุ้ย มาแรกเลยอ่ะ
メカニック装備専門要員のペコ登場。
น้องเปโกะ แหม โลเดียวออกเลยเว้ยเฮ้ย มีแถมเปล่า แถมไหมจ้า แถมไหมจ้า โอ้ ไม่น่าจะแถมแล้วนะครับ ดูทรง โอเคฮะ ได้น้องไปกบมาแล้วทุกคน ก็ครบถ้วนนะครับ <laughs> โดนไป หกสิบ โลทุกคน ซีรีส์รวมทั้งหมด สองร้อยแปดสิบ โลนะครับ ทั้ง ซี สอง ของน้อง Sereniel แล้วก็ partner นะ โอเคครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย